สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีทุกท่านครับครับเริ่มตัวของสผ Preview นะครับงบหน้าคาดว่าน่าจะประกาศประมาณสามสิบกรกฎาคมนะครับเราคาดกำไรสุทธิของไตรมาสสองเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดสอง หมื่นล้านบาทนะครับโต สี่เปอร์เซ็นต์ year on year โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q จะเห็นได้ว่าโตค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นไปใน direction ที่ที่เราเคยประเมินไว้นะครับแต่ว่ามันสูง ตัวเลขมันออกมาสูงกว่าที่เราเคยประเมินนะครับเราเคยอาจจะประเมินอยู่ประมาณ สองหมื่น ต้นนะนะเอานี้ออกมากับ สองหมื่นสองพัน สิ่งที่ดีกว่าคาดก็คือเรื่องของเงินบาทอ่อนนะครับเงินบาทมันอ่อนกว่าที่คิดนะทำให้รายได้ดีกว่าคาดกำไรดีกว่าคาดนะครับอีกขาหนึ่งก็คือรายได้อื่น นะครับรายได้อื่นเนี่ยดีขึ้นนะซึ่งอันนี้อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้บวกมากแต่ก็ หมายถึงว่าไม่ได้บวกในเชิงระยะยาวมากแต่ก็ถือเป็นขาบวกในไตรมาสนี้นะครับ ในส่วนของภาพกำไรที่ออกมา สองหมื่นสองพัน เนี่ยการโต year year คิว คิว แรงหนุนหลักคือปริมาณขายเลยนะครับบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้ได้ตัวแหล่งใหม่ก็คือแหล่งเอราวัณเนี่ยผลิตเต็มทั้งไตรมาสเลยนะครับอันนี้คือแรงหนุนหลักนะครับแรงหนุนรองก็คือเรื่องของราคาขายนะครับพอดีช่วงไตรมาสสองเนี่ยมันมีเรื่องของความกังวลสงครามในช่วงต้นไตรมาสทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันดีดขึ้นไปนะครับเอเวอเรสมาทั้งไตรมาสก็เลยฟื้นได้ Q on Q นะครับก็ทำให้กำไรดีขึ้นไปด้วยอันนี้คือตัวปัจจัยที่เกี่ยวข้องสำหรับไตรมาสสองหลักๆแล้วก็ดูเป็นภาพที่ดีนะครับแต่ที่เรามองเป็นแค่ neutral หลังจากเรา preview มาเนี่ยเพราะที่มันมีพอดีมันมีปัจจัยลบ อย่างอื่นเข้ามาแทรกแต่จะเป็นปัจจัยลบในช่วง second half นะครับก็คือเรื่องของแหล่งโมซัมบิกเนี่ย เอ่อเท่าที่เราติดตามมาเนี่ยมันมันเข้าพื้นที่ล่าช้าแล้วนะครับมีแนวโน้มว่าอาจจะเข้าล่าช้าไปถึงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยเพราะว่าช่วงกรกฎาคมเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยน ตัวของเขาเรียกว่ากองกำลังคุ้มครองนะครับในพื้นที่ ซึ่งทาง Total ที่เป็นโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาต้องการรอดูว่ากองกำลังใหม่เนี่ยสามารถควบคุมความสงบในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหนซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาเป็นไตรมาสหลักไตรมาสนะครับเลยมองว่าอาจจะเห็นความคืบหน้าเนี่ยการเข้าพื้นที่ในไตรมาสสี่ไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เท่ากับว่ามัน delay มาเกือบปีแล้ว เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะเห็นความเสี่ยงการด้อยค่า แหล่งโมซัมบิกยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วนะ delay ไปปีนึง ก็ตั้งด้อยค่าไป สี่พัน กว่าล้านนะครับครั้งนี้เราเลยเอ่อ adjust ตัวนี้เข้ามาในประมาณการด้วยนะเลยมีการปรับกำไรของปี สองพันยี่สิบสี่ ลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อสะท้อนปัจจัยเรื่องด้อยค่าตรงนี้นะครับและตรงนี้เองก็จะเป็นตัวที่ทำให้ในภาค second half เนี่ย มีแรงฉุดลงในไตรมาสที่สี่นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เข้ามาเรามองว่าอาจจะมาบรรเทาเหมือนมาทอนปัจจัยบวกของไตรมาสสองที่เป็นพีคของปีนะครับเราเลยมีการปรับ target price ปี สองสี่ ลงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า เพื่อสะท้อนด้อยค่าตรงนี้นะครับแล้วก็มองตัวสผเนี่ยเป็นแค่ trading ระยะสั้นแล้วนะครับรับในเรื่องของกำไรที่ไตรมาสสองอาจจะเป็นพีคแล้วก็ราคาน้ำมันดิบเนี่ยที่อาจจะมีแรงหนุนระยะสั้นจากฤดูมรสุมของ ยู เอส นะครับแล้วก็สงครามที่ยังตึงตัวอยู่นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องทยอยแล้วในการขายทำกำไรเพื่อ สวิตช์ไปเข้ากลุ่มโรงกลั่นนะที่เรามองว่าภาพไตรมาสสามมันฟื้นได้ชัดเจนกว่านะครับเมื่อเทียบกับสผที่ไตรมาสสามอาจจะหย่อนๆแล้วและ drop ลงในไตรมาสที่สี่ นะครับจาก impact ของด้อยค่านะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวสผครับ
ขอบพระคุณครับคุณอังครับ
ขอบคุณครับ